ในปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องทำ นะไม่ใช่ว่าควรทำละต้องทำเพราะอะไรเพราะว่าสภาวะการ3 ปีย้อนหลังจำนวนของพระเณรลดลงพระลดเณรลด เมื่อปริมาณลดลงคุณภาพที่อยู่กับตัวปริมาณเนี่ยก็พลอยลดลงไปด้วยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเติมเต็มเข้าไปเมื่อมีพระมีเณรน้อยเราก็ต้องคิดวิธีการทำไมเราจะมีพระมาก ก็ต้องบวชตอนนี้ต้องเติมปริมาณเข้ามาเสร็จแล้วก็พัฒนาศักยภาพหรือคุณภาพให้เกิดขึ้นเพื่อจะดำรงพระศาสนาของเราให้ยืนยาวนานต่อไป
เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน
ในช่วงระยะเวลาที่นักเรียนได้ทำการปิด ภาคการเรียนการสอนปิดเทอมเนี่ย ก็ได้มาส่งเสริมให้ เยาวชน ลูกไทยหลานไทยที่มีศาสนาพุทธในหัวใจนั้นได้เข้ามา บรรพชาเป็นสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อน ท่ามกลางสถานการณ์โควิดเราก็ต้องคิด ในเรื่องที่จะสร้างบุคลากรของพระพุทธศาสนา อย่างน้อยเยาวชนที่จะเติบโตมาไปวันข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นกำลังของชาติแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราหวังไว้ก็คือจะเป็นกำลังของพระศาสนา นะถ้าเราไม่คิดไม่อ่านไม่ทำขึ้นมาเนี่ย ก็จะไม่มีบุคลากรที่จะมารองรับสืบต่อพระพุทธศาสนาปีนี้ก็เลยได้ จัดมีการบรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อนทั่วประเทศ นะเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม ให้กับเยาวชนลูกหลานของคนไทยที่มีพระพุทธศาสนาเป็นเรือนใจเนี่ย ให้เขาได้มีอุปนิสัย เพราะถ้าหากว่า มีลูกมีหลานแล้วไม่มีกระบวนการการฝึกฝน โดยเฉพาะเอาหลักของศาสนาที่เราปู่ย่าตายายได้มอบให้แล้วเราก็นับถือมาเนี่ยเอามาเป็น แนวทางในการฝึกในการปฏิบัติ ลูกหลานของเราก็จะโตไปอย่างไร้ทิศทาง นะ ทำให้เห็นว่าการที่จะทำสังคมให้น่าอยู่แล้วก็พึงปรารถนาเนี่ย ก็ด้วยการกระทำโครงการบรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อนหรือการอบรมธรรมต่างๆที่เราจะต้องสร้างต้องทำเพื่อเป็นการสร้างศักยภาพ ของบุคลากรชาวพุทธเรา ที่จะไปรองรับในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกไปเขาเกิดศรัทธาเกิดสภาวะเขาอยู่ต่อ อันนี้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาแน่นอนนะในระยะที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนเกิดความรู้ต่อไปก็เป็นกำลังของพระศาสนาอันนี้คือผลที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่มันต้องมาจากเหตุของการหล่อหลอมตรงนี้ แต่แม้ไม่ได้บวชอย่างที่ว่าอาจจะบวชวันสองวันสามวันก็ช่างแต่ก็ได้ชื่อว่าสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเพราะเขามาเป็นเนื้อของพระศาสนาเป็นบทบาทเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนานะเพราะว่าต้องยอมรับว่าพระเณรเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนา ยิ่งมีลมหายใจแรงเท่าไหร่ก็แสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ชีวิตอยู่ก็เหมือนกับศาสนามีชีวิตอยู่เช่นเดียวจึงชื่อว่าสืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วถ้าหากว่าเขาศึกษาเราเทศไป สิ่งใดที่เขาได้รับการอบรมสั่งสม มันเป็นเรื่องความประทับใจเป็นความดีใช่ไหมเขาก็จะมีสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเรือนใจในการครองกายของเขาในขณะที่เป็นสมัยฆราวาสและเติบโตต่อไปข้างหน้าถ้ามีโอกาสมีเวลาเขาก็จะกลับมาสู่ ความสุขที่เขาเคยได้รับจึงได้ชื่อว่าเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไม่ผิด
เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
แล้วก็ขอเชิญชวน ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้ชมได้ ฟังอยู่เนี่ย ได้ช่วยกันสนับสนุนเถอะ นะช่วยกันปลูกช่วยกันฝังช่วยกันสร้างนะเราสร้างอย่างอื่นเราสร้างกันมาเยอะแยะมากมายตึกรามบ้านช่อง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่จะไปทำให้สังคมเรามันมีคุณภาพมีคุณค่าคือการสร้างบุคคลที่จะไปบริหารตึกบริหารกิจการอะไรต่างๆเนี่ย เรายังสร้างน้อยเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้หันกลับมาช่วยสร้างคนในชาติของเราให้มีคุณภาพด้วยการเอาเข้าสู่พระพุทธศาสนาแล้วก็ให้เขาศึกษาหลักธรรมปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนก็จะเป็นบุคลากรที่พึงประสงค์ในอนาคตในหลักของพุทธศาสนาท่านวางหน้าที่ของพ่อของแม่ไว้5ประการ1ห้ามจากความชั่ว2ให้ทำความดี3ให้ศึกษาศิลปวิทยา4หาคู่ครองให้แล้วก็มอบมรดกให้ ในกาลสมัย เพราะนั้นในหน้าที่ของท่านที่ท่านห้ามชั่วเนี่ย ก็คือการเอาลูกเข้ามาสู่ในคุณธรรมอย่างเงี้ยเป็นการ วางลูกของเราในแนวทางที่ถูกต้องก็คือให้เว้นจากชั่ว2ให้ทำดีแล้วก็ให้ศึกษาศิลปวิทยาซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ให้เขาอยู่ในโลกนี้อย่างถูกต้องแล้วก็งดงามไม่ต้องพัดหลงไปกับอบายมุขต่างๆเพราะฉะนั้น จึงเป็นการสร้างลูกของเราให้มีคุณค่าแล้วอาตมาก็ถือว่าเป็นมหากุศลที่จะได้บุคลากร ที่จะมาเสริมเติมเต็มในพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาในความเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ยกเอาลูกมาไว้ในเส้นทางที่จะ เดินไปถึงเป้าหมายอย่างไร้ปัญหาอาตมาถือว่าเป็นมหากุศลของพ่อแม่กับพร้อมกับทั้งโยมที่ให้การสนับสนุนเนี่ย ที่ไม่ใช่ลูกก็จริงไม่ใช่หลานก็จริงแต่เรามาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมเป็นผู้สมทบในการที่พ่อแม่เขาอนุญาตให้ลูกเขาบวชให้ลูกหลานเขาบวชเราไม่มีลูกเวลาแต่เราสมทบไปกับบุญกับเขาเหมือนอุปมาเหมือนขึ้นรถไฟเขาขึ้นตู้หน้าแต่เราขึ้นตู้ที่2ที่3ก็ได้ถึงเป้าหมายเช่นเดียวกัน
เป็นสามเณร หล่อเนื้อเชื้อไข ขององค์พระจอมไตร
ก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร